อ๋อเป็นนาฬิกา
1 นาที
นะ
นะคะ ปิดเสียงโทรศัพท์หมดแล้วเนาะ
เจ๊
พี่ Kacha ไม่ปิดเสียง
กลุ่มนี้ได้มาคอนเสิร์ตป๊อปปะตอนเปิดตัวมาใช่ไหม เพราะว่าแฟนคลับ Kacha เยอะเยอะที่สุดแล้ว วันนั้นน่ะ
สนุก พี่นนท์
ครับ
พอตอนนี้ถ่ายกันใหญ่เลยเนาะ
หลังแล้วถ่ายกันเต็มเลย โอ้ยพอดีเป๊ะ